จู่ๆก็เกิดแบบว่าสิวเห่อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้ามีการ take ฮอร์โมนในช่วงแรกฮอร์โมนในร่างกายจะเพี้ยนหนูอาจจะเจอเพื่อนๆประสบการณ์เพื่อนๆกินแล้วแบบเพื่อนอองไปเลยค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพอดแคสต์กับ น้องต้าของเรานะคะเราอาจจะเจอน้องต้านะ มาเลยน้องต้าวันนี้มีอะไรมาคุยกับหมอดีคะ
ก็วันนี้นะคะอยากจะคุย topic ในเรื่องของอย่างหนูเนี่ยเป็นชายมาก่อนใช่ไหมคะก็
อืม
take ฮอร์โมนมาอยู่แล้วและทีเนี้ยจู่ๆก็เกิดแบบว่าสิวเห่อขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะหนูควรที่จะมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะก็สำหรับน้องๆ LGBTQ+ เนี่ยโดยปกติแล้วถ้ามีการเทคฮอร์โมนในช่วงแรกฮอร์โมนในร่างกายจะเพี้ยนเด็กๆก็จะบอกว่าบางคนก็สิวขึ้นบางคนก็ดูอ่องๆไปเลยเนาะโดยปกติก็คือเราก็จะรักษาสิวเป็นแบบการรักษาสิวทั่วไปเลยแต่การที่เรา take ฮอร์โมนเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคือยากินเพราะยากินรักษาสิวบางตัวมันไม่มีผลต่อฮอร์โมนของเรา มันทำให้ฮอร์โมนขึ้นหรือฮอร์โมนลงทำให้อันเนี้ยอาจจะทำให้ร่างกายของเรามีอาการผิดปกติอื่นด้วยดังนั้นโดยปกติถ้าอย่างเป็นเคสของน้องต้าเงี้ยหมอจะรักษาโดยการทำการรักษาโดยใช้ยาทาภายนอกเป็นหลัก เนื่องจากว่ายาทาภายนอกไม่ได้มีผลต่อการ ที่หนูกินฮอร์โมนเลยเนาะอาจจะมีการกดฉีดสิวหรือว่าการทำพวกเลเซอร์ต่างๆเพื่อช่วยทำให้สิวของหนูหายเร็วขึ้นประมาณนี้
ค่ะแล้วอย่างที่คุณหมอบอกเมื่อกี้ค่ะแบบชนิดทาค่ะมัน ประสิทธิภาพเดียวกันกับตัวทานเลยไหมคะ
โอเค โดยปกติแล้วอะค่ะการรักษาสิวทั่วโลก มันเขาจะแบ่งออกสิวเป็นความรุนแรงเป็นน้อยปานกลางมาก ทั้งน้อยปานกลางมากต้องทาทุกคนเพราะมันเป็น standard ทั่วโลกแต่ถ้าสมมติว่าเรามีความสิวระดับปานกลางเราต้องกินยาฆ่าเชื้อถ้าเราสิวระดับรุนแรงเราต้องกินยาในกลุ่มของวิตามิน A ดังนั้นคือประสิทธิภาพของยาทาคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ work มากๆแต่ส่วนยากินถ้าเราไม่จำเป็นก็ไม่ควรกินเนื่องจากว่ามันมีผลข้างเคียงอ่ะโดยเฉพาะในกลุ่มพวกหนูถูกป่ะ พวกหนูนะถ้าสมมติกลุ่มพวกหนูถ้ากินฮอร์โมนแล้วหนูไปทำให้ระดับฮอร์โมนของหนูเพิ่มหรือลดไปปกติอันนี้มันจะมีผลต่อระบบทางร่างกายเลย อันนี้ก็จะมีความน่ากลัวได้ใช่
ค่ะ แล้วอย่างเริ่ม take อะค่ะเราควรที่จะเข้ารับการตรวจฮอร์โมนวัดค่าระดับฮอร์โมนก่อนไหมคะก่อนที่จะเริ่ม take
คือโดยปกติแล้วอันนี้ด้วยส่วนตัวไม่ใช่เป็นหมอเฉพาะทางทางด้านฮอร์โมนเนาะแต่คิดว่าโดยปกติไม่ว่าเราจะเริ่มทำการรักษาอะไรโดยเฉพาะที่เกี่ยวกับฮอร์โมนไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงหรือฮอร์โมนเพศชายส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็ควรไปตรวจระดับฮอร์โมนแล้วก็ต้องเหมือนสั่งโดยแพทย์อ่ะเพราะว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ยาหาซื้อง่ายเด็กๆบางคนคือซื้อยากินเองเลยซึ่งบางทีอ่ะถ้าสมมติว่าเด็กๆบางคนแบบหนูอาจจะเจอเพื่อนๆประสบการณ์เพื่อนๆกินแล้วแบบเพื่อนอองไปเลยเพื่อนกลายเป็นแบบเบอร์เริ่มไปเลยอย่างเงี้ยซึ่งดังนั้นนะอันเนี้ยก็คืออันตรายต่อสุขภาพแล้วก็ร่างกายของเราเพราะจริงๆแล้วอะปกติมันก็จะมีสูตรสำเร็จของเด็กๆที่จะไปซื้อกันอยู่แล้วว่าถามเพื่อนแกกินอะไรแกกินอะไรแกก็เธอก็ไปซื้อตาม แต่ในกรณีถ้าสมมุติว่าเราจ่ายโดยแพทย์หมายถึงว่าได้รับยา ที่จ่ายโดยแพทย์ได้รับตรวจฮอร์โมนแล้วโอกาสที่จะเกิดผลข้างเคียงหรือผลกระทบต่อร่างกายเรามันก็จะน้อยลง
ค่ะแล้วถ้าสมมติว่าในอนาคตอะค่ะ หนูได้แบบว่าเป็นผู้หญิงมากขึ้นแล้วหนูควรจะได้รับฮอร์โมนในส่วนไหนเพิ่มขึ้นไหมคะ
เป็นผู้หญิงมากขึ้น
อยากละมุนมากขึ้น
หมายถึงว่าหนูอยากดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นใช่ไหม
ใช่
ค่ะ การที่เราจะดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นก็คือต้องเริ่มเดิมต้องคุยกันก่อนว่าโดยปกติแล้วถ้าเป็น masculine man หมายถึงว่าในเพศชายเนาะก่อนที่หนูจะกินฮอร์โมนเนี่ยหนูจะพบว่าหนูจะมีหนวด กล้ามเนื้อกรามหนูจะใหญ่กว่านี้ หนูจะแบบโหนกสูงกว่านี้ แต่อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะถ้าสมมติว่าหนูเริ่ม take ฮอร์โมนไปบางคนขนร่วงหมดเลย หรือบางคนก็ยังมีขนอยู่เนาะดังนั้นคือถ้าเราอยากให้หน้าละมุนขึ้นบางคนก็จะฉีดโบท็อกกรามเพื่อให้กรามดูเล็ก เพราะว่าจริงๆแล้วหน้าของผู้ใหญ่จะมีหน้าของผู้ชายจะมีความเหลี่ยมกว่าผู้หญิง การที่เราจะทำให้การดู feminine ของผู้หญิงมากขึ้นคือหน้าเราต้องแบบเป็น V shape นะแล้วก็ปากเนี่ยส่วนใหญ่แล้วแต่บางคนผู้ชายบางคนปากบางก็โอเคอยู่แล้วแต่ผู้ชายบางคนปากหนากว่าผู้หญิง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ beauty standard ของแต่ละคนณปัจจุบันมันก็มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะดังนั้นคิดว่าก็อย่างน้องต้าก็คือโอเคแล้วเราก็สวยในแบบของเราได้เราไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเป็นผู้หญิงจ๋าๆมากๆคิดออกไหม
ค่ะแล้วในส่วนของขมับเนี้ยจำเป็นต้องฉีดไหมคะแบบเติมให้มันแบบดูเป็นผู้หญิงมากขึ้นหน้าดูเต็มมากขึ้น
โอเคคือถ้าในกรณีที่ถามว่าจำเป็นต้องฉีดไหมขึ้นอยู่กับเคส by เคสสมมุติว่าถ้าเราเป็นคนขมับหวำก็ฉีด
ค่ะ
แต่ถ้าเราขมับไม่หวำอย่างของน้องต้าเนี่ยคือเป็นคนที่มีหน้าผากอยู่แล้วแล้วก็หน้าผากมันล้อไปกับตรงขมับดังนั้นอันนี้ไม่ต้องฉีดอันนี้พิจารณาเป็นเคส by เคสไป
อย่างหนูอะค่ะถ้าสมมติว่าหนูสนใจที่จะฉีด fat อะค่ะหนูควรจะใช้ในปริมาณเดียวกับผู้หญิงเลยไหมคะ
อุ้ยเหมือนกันก็คือเอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงหรือ LGBTQ ทุกคนขึ้นอยู่กับขนาดของหน้าละกันสมมติว่าน้องตาหน้าเล็กประมาณนี้ก็คือใช้แก้ม10 cc เนี่ย10 cc โอเค แต่ถ้าสมมตินะแบบผู้ชายที่แบบตัวอ้วนมากๆอาจจะใช้มากกว่านั้นคืออย่างนี้คือเพศไม่เกี่ยว ขึ้นอยู่กับว่า หน้าของแต่ละคนเป็นยังไงมากกว่า
และถ้าสมมติว่ากรามอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะชัดเลยแล้วก็ใหญ่เลยอะควรแบบฉีดปริมาณเท่าไหร่
ส่วนใหญ่โบท็อกกรามก็คือถ้าสมมติโบท็อกกรามผู้หญิงส่วนใหญ่จะเริ่มประมาณ 40-50 unit แต่ถ้าในกรณีผู้ชายไม่เคย take ฮอร์โมนมาก่อน ส่วนใหญ่กล้ามเนื้อกรามเขาจะใหญ่มากส่วนใหญ่บางคนเราจะฉีด 60-80 unit อันนี้แล้วแต่คน แต่ถ้าบางคน take ฮอร์โมนมาแล้วกล้ามเนื้อมันฝ่อไปประมาณนึงอาจจะฉีดแค่50หรือ60ก็ได้
ค่ะ